สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ แล้วก็น้องทิพย์มีคนมาช่วยเก็บนะคะ ได้เห็ดผึ้งออกมาจากป่าเยอะเลย เห็ดแต่ละดอกไม่เหมือนกัน น้องทิพย์ก็จะมาทำความสะอาดเห็ดค่ะ มาชมกันเลยค่ะทุกคน
ดอกเดียว
เก็บเล่นๆไปเดี๋ยวแฟนหนูมา
อุ้ยดอกเดียวแต่งามมากเลย อุ้ยดอกนี้งามมากเลย
ดอกใหญ่ดอกงาม
ดอกใหญ่ด้วย ดอกงามด้วย แต่ดอกเดียวๆโอ้โหงามมากเลยค่ะ โอ้ยดอกใหญ่มากเลย
En type så, sånn uh, rørsopp.
โอ้เรือซบ
มันแก่แล้ว
เออ อืมเอาดอกดอกเอาเอาข้างล่างมันออก
เอาหนังมัน เอาหนังมัน
เออเอาตรงนี้มันออก
โอ้ย มีอะไรกินไปหมดเลยเนี่ย
อืม
โอ้ย
Se på endene kommer, de tror det er mat.
อย่า
นะโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าไปเฉียนหมดนะอย่าไปเฉียนหมด
อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
โอ้เข้าไปแป๊บเดียวก็ได้มาเต็มเลย
อืม
เรสคริปโอ้ย
Kära, är det Mia där borta eller?
โอ้ยนี่ ขามันสวยนะติ๊บ
ฮะ Kära, är det Mia där borta eller?
Eh, det kan hende det er mer, men det var litt vondt å gå. Det er litt nærme vannet, så
อ่า
เสียเฮ็ดโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อืม
อืม โอ้อันนี้ก็เน่าหมดแล้วมันแก่แล้วนี่
อันนี้ได้อยู่
เออเอาขามันได้อยู่แล้วก็เอาล่มมัน
เอา
อืมได้อยู่
อันนี้ได้อยู่มั้ง
เออนี่ขาวนี่ขาวดีอยู่ อืม อืมใช้ได้ใช้ได้อยู่ โอ้ยอันนี้มันเน่า
Og de vokser.
แล้ว
Kan hende de begynner å vokse igjen hvis de kommer på et bra sted.
ใช่
Har du ikke sett unger?
อืม
ฮะ
De var gamle alle.
อืม
Akkurat på det et sted som alle sammen står.
เออ
Men du må se gjennom.
เจอ เจอแล้วเหมือนกันเจอแล้วเหมือนกันอุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย เนี่ยมันเป็นเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ย โอ้โห
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งค่ะ
โอ้ยนี่น้องทิพย์ นี่
โอ้โห นี่นี่ของหนูนี่มันเป็นเห็ดอ่า เออหาเพื่อนมันก่อน
เอ๊เห็ดนางแกะนี่ เออนั่นแหละนี่เห็ดดีมากเลยโอ้ย งามมากเลยน้องทิพย์นี่
ไอ้น้องทิพย์ กำลังบอกพี่สุวรรณรัตน์หิวข้าวอ่ะ
เก็บอีกเก็บอีก ดอกงามมาก โอ้ยเนี่ยพริกซบโอ้ยตัดเลยตัดเลยโอ้ขาว
เออใช่ละ
ขาวมากเลย สวยเด้อเด้อเลยฟิน
อืม
Ja, den er bra.
อืม
เออ
อืม
โอ้ยได้ว่าปะ
อืม
เออเออ อ่อนๆโอ้ยสวย
Endelig endelig
อื ม
Å, friske, fine.
อ่า
นี่
อืม
สวยมากเลย เออ
อืม มาหาทั้งวันทั้งคืนเพิ่งได้เนี่ยนะ
อืม อืม สวยสวยโอ้ได้หลายดอกเป็นจุ่มเลยนะ
จะหมดวันอยู่แล้ว อืม
โอเคเลย โอเค
มีอีกไหมมีอีกไหมเพื่อนฝูง